ภาพ The Footbridge over the Water-Lily Pond หรือ La passerelle sur le bassin aux nymphéas เป็นผลงานชิ้นเอกของโคลด โมเน่ จิตรกรแนวอิมเพรสชันนิสต์ชื่อดัง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดภาพวาด Water Lilies อันโด่งดัง ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่ Kunstmuseum Basel ภาพนี้วาดขึ้นประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยเป็นภาพสะพานญี่ปุ่นในสวนของโมเน่ที่เมือง Giverny ซึ่งมีดอกบัวและพืชพรรณโดยรอบเป็นจุดเด่น แม้จะยังคงเป็นภาพที่สามารถระบุได้ว่าเป็นรูปอะไร แต่ฝีแปรงในภาพนี้มีความอิสระมากขึ้น โดยเคลื่อนไปสู่การแสดงออกที่นามธรรมของสีและแสง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสไตล์ที่พัฒนาขึ้นของโมเน่ในช่วงบั้นปลายชีวิต
สวัสดีทุกคนค่ะ ฉันอิลซ่านะคะ ตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้กับเพื่อนของฉันอีแทน วันนี้เราจะมาเจาะลึกบางสิ่งบางอย่างที่สะกดใจฉันในช่วงนี้ นั่นคือภาพวาดที่เหลือเชื่อของโคลดโมเน่ที่มันช่างน่าทึ่งจนแทบหยุดหายใจเลยค่ะ เหมือนได้ก้าวเข้าไปในความฝันที่ธรรมชาติและศิลปะหลอมรวมเป็นสิ่งเดียวกัน มีชีวิตชีวาเลยทีเดียว
สวัสดีครับ ผมอีแทนครับ และบอกตามตรงว่าตอนที่อิลซ่าแสดงภาพนี้ให้ผมดูครั้งแรก ผมตะลึงไปเลยครับ เรากำลังพูดถึง The Footbridge over the Water-Lily Pond ครับ หรือ La passerelle sur le bassin aux nymphéas ครับ ในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งหมายถึงสะพานคนเดินข้ามสระบัวครับ และเชื่อผมนะครับว่า นี่ไม่ใช่แค่ภาพวาดส่วนสวยๆ ทั่วไปครับ
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้คือช่วงเวลาในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ที่โมเน่อยู่ในช่วงปลายวัย เจ็ดสิบ และเขาสร้างโลกที่เกือบจะเป็นเวทมนต์ขึ้นมาในสวนหลังบ้านของเขาเองที่กิวานี เมืองเล็กๆในฝรั่งเศส คุณลองจินตนาการดูสิคะ ชายคนนี้สร้างสวรรค์ของตัวเองขึ้นมาอย่างแท้จริง แล้วใช้เวลาหลายปีวาดภาพมันจากทุกมุมมอง ในทุกสภาพแสง
และนั่นคือสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับบริบททางประวัติศาสตร์ตรงนี้ครับ ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า โลกเพิ่งผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาใช่ไหมครับ ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลง สังคมกำลังปั่นป่วน แต่โมเน่กลับสร้างสรรค์พื้นที่ที่สงบเงียบ เกือบจะเหมือนการทำสมาธิบนผืนผ้าใบ เขาอาศัยอยู่ที่กีวานีมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดสาม ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงที่ดินของเขาให้เป็นสวนน้ำที่วิจิตรบรรจงครับ
อิทธิพลของญี่ปุ่นสำคัญมากเลยค่ะ โมเน่ได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากจากภาพพิมพ์ไม้แกะของญี่ปุ่น คุณคงรู้จักภาพพิมพ์อุกิโยอิที่สวยงาม ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในยุโรปในเวลานั้น อุกิโยเอะหมายถึง ภาพของโลกที่ล่องลอย เขาได้สร้างสะพานนี้ขึ้นมาตามแบบของภาพเหล่านั้น แม้ว่าเขาจะวาดมันเป็นสีเขียว แทนที่จะเป็นสีแดงแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม
และสิ่งที่น่าทึ่งคือ ภาพนี้ตั้งอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญของประวัติศาสตร์ศิลปะครับ เรากำลังมองดู Impressionism แต่มันกำลังพัฒนาไปสู่บางสิ่งที่เกือบจะเป็นนามธรรม โมเน่และศิลปินร่วมสมัยของเขาเริ่มต้นการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ เกี่ยวกับการจับแสงและบรรยากาศ การวาดภาพกลางแจ้ง การแสดงให้เห็นว่าสิ่งต่างๆ มีลักษณะอย่างไรในแสงธรรมชาติ แทนที่จะเป็นในสตูดิโอที่อับทึบ
แต่ฝีแปรงสิคะ มันช่างหลวม ช่างเป็นอิสระ คุณสามารถเห็นโมเน่กำลังเคลื่อนตัวออกจากการพยายามวาดภาพสิ่งที่เขาเห็นอย่างแม่นยำ ไปสู่การแสดงออกถึงความรู้สึกของมัน ดอกวิสทีเรียที่ห้อยระย้ายอยู่บนสะพาน มันเกือบจะเหมือนเมฆสีม่วง และสีขาวลอยอยู่เหนือน้ำ วิธีที่เขาวางชั้นสี เหมือนกับที่เขากำลังสร้างโลกทั้งใบด้วยสีสัน และพื้นผิว
สัญลักษณ์ที่นี่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ เมื่อคนคิดถึงมัน สะพานเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง การเชื่อมต่อระหว่างโลกที่ต่างกัน หรือสถานะที่เป็นอยู่ และนี่คือโมเน่ที่ยืนอยู่บนสะพานระหว่างสองศตวรรษสองวิธีการในการมองศิลปะ ดอกบัวเอง พวกมันหยั่งรากลงในโคลนที่ก้นสระแต่พวกมันเบ่งบานบนผิวน้ำเอื้อมไปหาแสง
โอ้ แล้ววิธีที่เขาใช้แสงสะท้อนด้วย ทุกสิ่งประกาย ทุกสิ่งมีชีวิต สะพานไม่ได้อยู่เฉยๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศทั้งหมดของสีและแสง คุณมีสีเขียวเข้มและสีน้ำเงินเข้มในน้ำ แต่ก็มีสีเหลืองและสีม่วงที่สดใสเต้นรำบนผิวน้ำ เหมือนกับว่าเขากำลังให้เราเห็นว่าความเป็นจริงไม่ได้คงที่ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หายใจอยู่ตลอดเวลา
การจัดองค์ประกอบก็ฉลาดมากครับ เขามีเส้นแนวนอนของสะพานตัดผ่านผืนผ้าใบ แต่ทุกอย่างก็ไหลเวียนและเป็นธรรมชาติ พืชพันธุ์ทางด้านขวา รูปทรงที่ยาวและห้อยลงมา มันบ่งบอกถึงต้นไหลร้องไห้ พวกมันสร้างกรอบแนวธรรมชาติที่ดึงดูดสายตาของคุณเข้าไปยังใจกลางของฉาก
สิ่งที่ทำให้ฉันทึ่งจริง ๆ คือ ความคิดแนวนี้ที่ปฏิวัติสำหรับยุคนั้นเลย ผู้แทนจำใหญ่ของโมเน่ เบนไฮมเจน พวกเขาไม่สนใจผลงานช่วงปลายของเขาเลยนะคะ คุณเชื่อไหมคะ พวกเขาสื่อภาพนี้ภาพเดียวจากทั้งช่วงเวลานั้นเลย ผู้คนไม่เข้าใจว่าโมเน่กำลังทำอะไรอยู่
ใช่เลยครับ เพราะนี่กำลังผลักดันไปสู่ความเป็นนามธรรมบริสุทธิ์ ดูสิครับว่าสีเหล่านั้นผสมกันและกลมกลืนกันยังไง คุณแทบจะแยกไม่ออกระหว่างภาพสะท้อนในน้ำกับพืชจริง ๆ เหมือนกับว่าเขากำลังละลายขอบเขตระหว่างองค์ประกอบต่างๆ ของธรรมชาติ สีกลายเป็นประสบการณ์ด้วยตัวมันเอง ไม่ใช่แค่เป็นการแทนของสิ่งอื่นครับ
และแสง โมเน่หมกมุ่นไปกับการที่แสงเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งวัน การที่มันเปลี่ยนทุกสิ่งที่มันสัมผัส ในภาพนี้คุณแทบจะสัมผัสได้ถึงแสงที่ส่องผ่านใบไม้และดอกไม้ มันอบอุ่น แต่นุ่มนวล สร้างความรู้สึกเหมือนอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับการปกป้อง ศักดิ์สิทธิ์
โทนสีมีซับซ้อนมากครับ เขากำลังทำงานกับสิ่งที่เราเรียกว่า สีอนุกรมอนาโลกัสครับ ซึ่งเป็นสีที่อยู่ติดกันบนวงล้อสี สีเขียว สีน้ำเงิน และสีม่วงทั้งหมดเลยครับ มีแค่สัมผัสของสีเหลืองและสีชมพูที่อบอุ่นกว่า มันสร้างความกลมเกลี่ยนิเรสุดทีจริง ๆ ความรู้สึกที่ว่าทุกอย่างสมดุลอย่าง perfect เลยครับ
คุณรู้ไหมคะว่าอะไรที่น่าทึ่งมาก ภาพนี้ถูกละเลยเป็นพื้นฐานเลยในช่วงชีวิตของโมเน่ แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ศิลปินนามธรรมรุ่นใหม่ทั้งรุ่นเลย ได้มองไปที่ภาพเหล่านี้ และกล่าวว่า นี่แหละ นี่คืออนาคตของการวาดภาพ ศิลปินอย่างแจ็คสันพอลล็อกและมาร์คโรธโท ก็พ้นแรงบันดาลใจในวิธีที่โมเน่ละลายรูปทรงให้กลายเป็นสีสัน และอารมณ์ที่บริสุทธิ์
ภาพนี้จัดแสดงอยู่ที่ Kunstmuseum Basel ซึ่งหมายถึงพิพิธภัณฑ์อาศิลปะในภาษาเยอรมันครับ และมีขนาดประมาณ หกสิบห้าคูณหนึ่งร้อยหกเซนติเมตรครับ มันไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่มีพลังที่น่าเหลือเชื่อครับ เมื่อคุณแสดงหน้าภาพนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนกับคุณสามารถก้าวเข้าไปในสวนนั้นได้เลยครับ
สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดคือ สิ่งนี้แทนปรัชญาทั้งหมดของโมเน่เกี่ยวกับศิลปะและชีวิต เขาไม่ได้พยายามที่จะ capture ช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเพียงช่วงเวลาเดียว เขากำลังแสดงให้เราเห็นว่าประสบการณ์มีการล้าเหลื่อมกันอย่างไร ความทรงจำ ความรู้สึก และการรับรู้ในทันที ทั้งหมดผสมปนเปกันอย่างไร ภาพวาดนี้เกือบจะเป็นการทำสมาธิเกี่ยวกับกาลเวลาด้วยตัวมันเอง
และในทางเทคนิค วิธีที่เขาวางสีลงไปเนี่ยเราเรียกมันว่า impasto ซึ่งเป็นการลงสีที่หนาจนคุณสามารถมองเห็นรอยแปรงได้ มันเพิ่มพื้นผิวและพลังที่น่าเหลือเชื่อ รอยแต่ละรอยบนแผ่นผ้าใบ มันสามารถมองเห็นได้เลยครับ ดังนั้นคุณจึงเห็นทั้งภาพสุดท้ายและกระบวนการสร้างมันด้วยครับ
เหมือนกับเขากำลังเชิญชวนเราเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของเขา ใช่ไหมคะ ทุกเช้าเดินออกไปที่สวนของเขา ดูว่าแสงเปลี่ยนแปลงอย่างไร ฤดูกาลกำลังเปลี่ยนไปอย่างไร นี่ไม่ใช่แค่ภาพวาดของสถานที่ แต่มันเป็นภาพวาดของความสัมพันธ์ ระหว่างศิลปินกับโลกธรรมชาติ ที่หล่อเลี้ยงและสร้างแรงบันดาลใจให้เขามานานหลายทศวรรษ
สิ่งที่น่าประทับใจคือโมเน่วาดภาพนี้ในขณะที่เขากำลังรับมือกับต้อกระจก เมื่อสายตาของเขากำลังเปลี่ยนแปลง และไม่คมชัดเท่าเหมือนเดิม แต่แทนที่จะมองว่านี่คือข้อจำกัด เขากลับนำมันใช้ประกายความอ่อนโยน การที่รูปทรงต่างๆ ละลายเข้าหากัน เหมือนกับว่าเขากำลังวาดด้วยหัวใจพอกับการดูวาดภาพด้วยครับ
นั่นเป็นวิธีการพูดที่สวยงามมากเลยค่ะ และฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้ภาพวาดนี้ทนอนด้วย ในยุคดิจิตอลของเรา เมื่อทุกสิ่งคมชัด ฉับพลันและรวดเร็ว มีสิ่งที่เยียวยาจิตใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับภาพที่อ่อนนุ่ม และชวนให้คิด มันเตือนให้เราช้าลง เพื่อที่จะได้เห็นโลกที่อยู่รอบตัวเราอย่างแท้จริง เพื่อที่จะพบความงามในช่วงเวลาประจำวัน
อย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าคุณจะมองสิ่งนี้ว่าเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ศิลปะ หรือเป็นเพียงภาพที่สวยงามและสงบสุข มันมีพลังที่จะพาคุณไปได้ มันเป็นของขวัญที่โมเน่มอบให้กับเรา คือหน้าต่างไปยังโลกที่ศิลปะและธรรมชาติ อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนสมบูรณ์แบบครับ
ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่มาร่วมกันวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณมองศิลปะรอบตัวคุณให้ใกล้ชิดขึ้น บางทีอาจจะสร้างช่วงเวลาแห่งความงามและการสะท้อนคิดของตัวเองก็ได้ จนกว่าจะถึงครั้งหน้า ขอให้มองโลกด้วยสายตาของศิลปิน
แล้วพบกันใหม่ครับ และจำไว้ว่าศิลปะที่ยอดเยี่ยมนั้นไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่แขวนอยู่ในพิพิธภัณฑ์เท่านั้นครับ มันเกี่ยวกับวิธีที่เราเลือกที่จะมองและสัมผัสกับโลกในทุกๆวันครับ